ว่าเอาดวงของลูกน้องมาให้คุณหมอดูเนี่ยคุณหมอโยสามารถแนะนำได้ไหมว่าเอ้ยคนนี้เหมาะกับงานอะไรควรจะมอบหมายงานในลักษณะไหน
คือลักษณะของพื้นดวงอ่ะเราสามารถบอกได้เลยว่าคนลักษณะเนี้ยบุคลิกเนี้ยสามารถที่จะไปทำงานแบบไหนทำงานอะไรคือมันก็จะมีหลายแบบนะเป็นดวงที่ใช้แรงสั่งอะไรไปปุ๊บทำได้ตามนั้นแต่คิดงานไม่ได้กับดวงอีกหนึ่งคนที่เหมาะกับการที่ไว้ใจให้เขาทำงานอะไรแล้วก็คิดงานได้ด้วยอย่างสมมติไปซื้อของสักอย่างหนึ่งเขาจะรู้เลยว่าควรที่จะไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงโดยที่ไม่ต้องบอกเลยคือเขาจะจัดการให้มันเรียบร้อยได้ทุกอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีคนที่มาปรึกษาผมกันว่าลูกน้องคนนี้ควรที่จะจ้างเป็นประจำหรือเปล่าผมก็เลยบอกว่าโอ้โหดวงแบบนี้นะฟันธงเลยว่าควรที่จะจ้างเลยเหตุผลเพราะว่าพูดไปอย่างเดียวเนี่ยเขาสามารถที่จะคิดงานให้เราแล้วก็จัดการให้เราเบ็ดเสร็จเป็นขั้นเป็นตอนเราก็มาดูงานว่าโอเคงานเรียบร้อยไหมอะไรไหมจบ
อืม อ๋อในดวงมีบอกด้วยใช่ไหมคะ
มีบอก
โอ้ดีเลย